มารีวิวเคสต้อนรับปี 2025 กันค่ะ จะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว Ascenti Thailand ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเคสรุ่นใหม่จาก NZXT ค่ะ รุ่นที่ฟ้าจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ NZXT H5 FLOW RGB นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะสงสัยว่า NZXT เนี่ยเขาออก H5 Flow มาแล้ว รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเดิมที่ฟ้าเคยรีวิวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น All New Series เลยค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่า NZXT เนี่ยทำไมเขามีชื่อเคสแบบซ้ำๆกันนะคะ ถ้าว่าเพื่อนๆนะคะอยากรู้เนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ NZXT ได้ค่ะ อย่างเช่นรุ่น H5 Flow รุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ออกมาเมื่อปี 2023 เนี่ยเขาก็จะมีวงเล็บเป็นปี 2023 นะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ฟ้ารีวิวเนี่ยเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะขึ้นแค่ว่า NZXT H5 Flow เฉยๆค่ะสำหรับสาวก NZXT นะคะก็รู้กันดีอยู่แล้วค่ะว่าเคส NZXT เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มาเน้นความเรียบหรูนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะออกแบบมา 2 รุ่นด้วยกันค่ะ เป็น NZXT นะคะ H5 Flow กับรุ่นที่ 2 ค่ะ เป็น NZXT H5 FLOW RGB ค่ะสำหรับสีนะคะก็จะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันค่ะ สีขาวนะคะแล้วก็สีดำค่ะ และรุ่นที่ฟ้าจะมารีวิวในวันนี้นะคะนั่นคือ NZXT H5 FLOW RGB สีขาวค่ะ เป็นเคสขนาด Mid Tower นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะ เน้น Airflow เรื่องการระบายความร้อนในเครื่องคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเคสรุ่นนี้ค่ะ การดีไซน์นะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นกระจก tempered glass นะคะแล้วก็มีความใสค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลอกตัวนี้ให้ดู นี่นะคะ แต่จะมีแผ่นด้านในอีกอยู่อีกหนึ่งแผ่นค่ะแล้วก็บริเวณด้านบนนะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตะแกรงนะคะ บอกเลยว่าเขาเน้นประสิทธิภาพเรื่องการระบายอากาศได้อย่างดีเลยค่ะ และสิ่งที่เพิ่มมาของเคสรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะ เขามีการดีไซน์เป็นตะแกรงนะคะ ช่วง power supply ค่ะทำให้อากาศนะคะ สามารถไหลเวียนค่ะ ไปที่การ์ดจอได้ด้วยนะคะสำหรับบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นบานทึบค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตะแกรงระบายอากาศค่ะ มาค่ะ เรามาแกะเคสรุ่นนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะคะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ตอนแกะเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใด ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำเป็นตัวล็อกมานะคะ ก็สามารถแกะออกได้ง่ายเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะบริเวณด้านในนะคะ ก็จะเป็นหัวบอลแบบนี้ค่ะ ตัวกระจกนะคะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 4 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตัวขอบกระจกเนี่ยเขาเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กมาด้วยนะคะ และสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น RGB แบบที่ฟ้าบอกไป เขาจะติดตั้งพัดลมมาให้แล้วในเครื่องนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ติดตั้งมาให้แล้ว 3 ตัวเป็นแบบ RGB ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เพิ่มอีก 1 ตัวค่ะ แต่เป็นพัดลมแบบธรรมดานะคะสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะคะ ที่ติดตั้งมาให้เนี่ยเป็นพัดลมรุ่นใหม่ของ NZXT ค่ะ มีชื่อว่า FRGB Core Series ค่ะ เป็นชุดพัดลมใหม่ล่าสุดจาก NZXT นะคะ ที่ออกแบบมาเป็นเฟรมเดี่ยวค่ะ จะช่วยให้การติดตั้งพัดลมนะคะ ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้การต่อสายนะคะ น้อยลงค่ะ และให้ความสวยงามนะคะ ของแสงไฟ RGB ช่วงพัดลมด้านข้างเฟรมค่ะ สามารถติดตั้งกับเคสนะคะ แล้วก็ประกบกับหม้อน้ำได้อย่างง่ายดายค่ะ มาค่ะไหนๆนะคะ ก็พูดถึงพัดลมแล้วฟ้าแอบป้ายยาบอกสเปคพัดลมรุ่นนี้กันอีกนิดนึงค่ะ ตัวพัดลมนะคะ เป็นพัดลม Field Dynamic Bearing ค่ะ ที่จะทำให้เสียงรบกวนนะคะ ต่ำค่ะ แต่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ รวมถึงการใช้งานได้ยาวนานถึง 60,000 ชั่วโมงเลยค่ะ รอบความเร็วสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 2,400 RPM ค่ะ มีสเปคไฟ LED นะคะ 8 เมตรค่ะ ให้ประสิทธิภาพนะคะ แรงดันอากาศใน Airflow เนี่ยสูงถึง 75.12 CFM ค่ะ ต่อพัดลม 1 ตัวนะคะ การควบคุมไฟ RGB นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้โดยตรงเข้ากล่อง controller ของ NZXT หรือสามารถใช้หัว 5 โวลต์ ARGB นะคะ ต่อเข้าเมนบอร์ด NZXT ได้เช่นกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถปรับตั้งค่าไฟต่างๆนะคะ ของพัดลม NZXT เนี่ยได้ผ่านซอฟต์แวร์ของ NZXT ค่ะ มีชื่อว่า NZXT Cam นั่นเองค่ะสำหรับพัดลม NZXT นะคะ ท่านเพื่อนสนใจซื้อเนี่ยตอนนี้นะคะ วางจำหน่ายที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศแล้วค่ะ ตัวพัดลมนะคะ ถ้าหากว่าเป็นขนาด 240มิลลิเมตรเนี่ยอยู่ที่ 1,390 ค่ะ ขนาด 280มิลลิเมตรนะคะ อยู่ที่ 1,590 ค่ะ แต่ถ้าออกเป็นขนาดใหญ่นะคะ 360มิลลิเมตรเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,190 บาทค่ะ ถัดมานะคะในด้านของการรองรับนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับขนาดเมนบอร์ดตั้งแต่ขนาด mini ITX จนถึง ATX ค่ะ การ์ดจอนะคะรองรับได้สูงสุดถึงขนาด 410มิลลิเมตรค่ะ ตัว power supply นะคะก็รองรับขนาดทั่วไปเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 200มิลลิเมตรค่ะสำหรับชุดน้ำนะคะ ด้านบนนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ขนาด 280มิลลิเมตรค่ะ ด้านหน้าเนี่ยรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ขนาด 360มิลลิเมตรค่ะ พัดลมนะคะที่ติดตั้งมาให้อย่างที่ฟ้าบอกไปค่ะ ด้านหน้านะคะ 3 ตัวเป็น RGB ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ 1 ตัวค่ะ ถ้าหากว่ายังเย็นไม่พอนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับการติดตั้งพัดลมได้สูงสุดทั้งหมดถึง 8 ตัวด้วยกันค่ะ ด้านบนนะคะรองรับการติดตั้งได้ 2 ตัวค่ะ ด้านหน้า 3 ตัวนะคะ ด้านหลัง 1 ตัวค่ะ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะคะอีก 2 ตัวค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาแกะด้านข้างให้ดูนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ หมุน 2 ตัวนี้นะคะ ให้คลาย พอได้แล้วนะคะ ก็ดึงแบบนี้ค่ะสำหรับบริเวณด้านข้างเคสนะคะ ฟ้าบอกเลยค่ะว่ามีพื้นที่ให้เยอะมากๆนะสำหรับการจัดอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเพื่อความสะดวกสบายในการจัดอุปกรณ์ค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามาพร้อมตัวรัดสายที่เป็นสีขาวแล้วก็สกรีน NZXT ค่ะ มีข้อต่างๆนะคะสำหรับยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่าเขาทำออกมาดีมากๆค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะอยู่บริเวณด้านบนค่ะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ USB Type A ค่ะ แล้วก็ USB Type C ค่ะ แจ็ค combo นะคะ ไมค์กับหูฟังค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ NZXT อยู่บริเวณด้านหน้า 1 จุดค่ะ แล้วก็อยู่ที่บริเวณด้านในตรงนี้ 1 จุดค่ะ ช่อง extension slot นะคะ มีมาให้อยู่บริเวณด้านหลังค่ะ ทั้งหมดจำนวน 7 ช่องด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวน็อตค่ะ ก็สามารถถอดแล้วก็ออกมาเก็บได้ค่ะสำหรับเคส NZXT H5 Flow รุ่นนี้นะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยก็คือการดีไซน์ออกแบบบริเวณด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ดีไซน์เป็นตัวตะแกรงค่ะ แล้วก็เอียงบริเวณนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 45 องศาค่ะ เพื่อดึงอากาศเนี่ยเข้าสู่เครื่องภายในเคสคอมพิวเตอร์ค่ะ บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าจะเห็นพื้นที่ว่าเยอะมากๆนะ เพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะคะ หรือว่าชุดน้ำเนี่ยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาค่ะ หลายคนคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเคส NZXT H5 Flow RGB รุ่นใหม่เนี่ยตอนประกอบเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเคส NZXT H5 Flow RGB Series สีดำที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เซตนี้นะคะประกอบไปด้วยเมนบอร์ดนะคะจะเป็น MSI Pro Z790 Wi-Fi ค่ะ ตัวการ์ดจอนะคะก็จะเป็นการ์ดจอ Galax RTX 4070 Ti Super EX Gamer ค่ะ CPU นะคะเป็น Intel Core i5 ค่ะ ชุดน้ำนะคะก็เป็นชุดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก NZXT เลยค่ะ ชื่อว่า Kraken Elite 240 RGB นะคะ เป็นตัวสีดำนะคะที่ฟ้าใส่ในวันนี้นะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรีวิวนะคะไวๆนี้ก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงค่ะ แรมนะคะที่ใส่เป็น Corsair Vengeance RGB DDR5 นะคะ ก็สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัว power supply นะคะ ก็จะเป็น power supply จาก NZXT ค่ะ ขนาดอยู่ที่ 1,200 วัตต์ค่ะ เป็นตัวโกนะคะ ตัวพัดลมนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเป็นขนาด 240 ค่ะ ก็เป็นรุ่น F Series นะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเฟรมไฟแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคส NZXT H5 Flow RGB Series สวยถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ 3,990 บาทค่ะ บอกเลยว่าก็คุ้มมากๆนะคะ ได้พัดลมไปแล้วถึง 4 ตัวด้วยกันค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีพัดลม NZXT อยู่แล้วเนี่ยอยากได้เป็นตัวธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 2,890 บาทเท่านั้นค่ะ สีขาวกับสีดำนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ ประกัน NZXT นะคะ 2 ปีเต็มค่ะ เสียเปลี่ยนตัวใหม่นะคะ สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti นะคะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย